สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณ Player นะ จริงๆ ชื่อเขาจริงๆนี่เขาชื่อ Miracle นะ แต่ว่าคราวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อ Player ก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะ จาก clan ห้าสิบเปอร์นะฮะ อ่ะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณไอไซเมอร์นะฮะ โอ้โห จาก clan อะไรเนี่ย แอสซันนะฮะ อ่า อ่าเล่นเป็น Terran สีม่วงนะครับ อยู่ฝั่งขวาบนนะ ใช้ skin Classic Command Center ด้วยนะ สวยดีนะครับผม อ่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะ อยู่ในอีเวนต์พิชัย สองพันยี่สิบห้า ทัวร์นาเมนต์นะฮะ อ่า ถ้าอ่านชื่อผิดก็เออ ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยนะ พอดีผม ช่วงนี้เป็นเบลอๆหลงๆลืมๆนะฮะ อ่ะ ก็คืออีเวนต์เล็กๆน้อยๆของคนไทยนะ เล่นแข่งกันแบบพอสนุกสนานนะ ประมาณนั้นได้ข่าวว่าอย่างนี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาแข่งกันจริงจังอะไรกันยังไงขนาดไหนนะฮะ อ่า ผมพูดอะไรวะเนี่ย เออ ประมาณนั้นแหละครับ ก็คืออีเวนต์คนไทยจัดกันเองนะฮะ อ่า ใน Discord นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นตาแรกนะฮะ เล่นกัน best of three นะ ก็คือใครได้สองแต้มก่อนชนะนะครับ เล่นสูงสุดก็คือทั้งหมดสามเกมนะฮะ อ่า ตานี้ก็เป็น อ่า แมตช์ ที วี ที นะฮะ ก็คือ Terran ปะทะ Terran นะครับผม อ่า ฝั่งสีแดงนะฮะ สร้าง barrack ติดกับเอ่อ Supply Depot เลยนะ อ่า อยู่ใน map Frostline แอล อี นะ ผมพูดไปหรือยังวะ ลืม ขออภัยนะ ถ้าพูดซ้ำ อ่ะ โอเค เอ่อ เปิดเป็น Marine นะครับ หืม ตรงนี้ ลง Supply อีกหลังหนึ่ง ปิดอย่างนี้เลยนะฮะ เอ่อ แล้วฝั่งสีม่วงว่าไงฮะ ฝั่งสีม่วง ฝั่งสีม่วง หืม อู้ Proxy Barrack โอ้ ใช้ skin เอ่อ อะไรนะ Special Op ปะ หรือ Covert Op อะ ผมจำไม่ได้ น่าจะ Special Op นะ อ่า แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ มาลง barrack ตรงนี้นะฮะ ฝั่งสีแดงยังไม่เห็นเลยนะครับผม อื้อหือ ส่วนฝั่งสีม่วง อ้าว ยังไงครับเนี่ย สีม่วง โอเค อันนี้มุมมองของสีแดงนะฮะ แล้วทำไมกล้องมันแปลกๆ บั๊กนะฮะ บั๊ก บั๊ก อันนี้บั๊กจริงๆแล้วนะ ปกติเวลากดดู เอ่อ player นี่มันจะ มันจะต้อง เขาเรียกว่าไง จับกล้องไปตามที่ player หมุน นี่ไง เออ นี่ นี่ไง มาแล้ว อ่ะ แต่ว่าฝั่งสีแดงว่ายังไงครับ ตอนนี้สีม่วงเขาเข้ามาแล้วนะฮะ มี Marine อยู่สามคนนะครับ โอ้โห จะกันบ้านได้เหรอครับเนี่ย เออ กันได้อยู่นะ ก็คือไล่ เอ่อ ตัว Reaper ลงไปนะครับ แล้วเขามาลงบังเกอร์ไว้ตรงนี้ด้วย โอ้โห คือกันไว้เลยนะฮะ จริงๆเนี่ย บังเกอร์นี่ควรจะลงไว้แถวนี้นะ <laughs> ในความคิดผมนะ แต่ว่าลงไว้ตรงจะทุยลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัยนะ ลงไว้ตรงนี้ก็ดีนะ กัน Reaper แล้วตรงนี้โดดขึ้นมาอีกนะ ก็โดนยิงสิครับ โอ้โห Marine ดักรอเลยนะ ตรงนี้มี Reaper ขึ้นมาอีกสองคนนะครับ อื้อหือ skill การไมโครของฝั่งสีม่วงนี่คือยิ่งใหญ่อลังการมากนะ โอ้โห Reaper ตอนนี้มีสามแล้วนะครับ ตรงนี้ อ้าว แตกเรียบร้อย โอเค เหลืออยู่สามคนนะฮะ <laughs> อ่า แต่ว่า Reaper เนี่ยเวลามันไม่ได้รับ damage เป็นเวลาสักครู่หนึ่งเนี่ยมันจะ regen เลือดนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ แล้วตรงนี้ไว้ครับ โยนระเบิดไป knockback ลงมาตรงนี้นะ แต่ว่าติด supply นะฮะ อ่า ก็เลยลงไปข้างล่างไม่ได้ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงคุณ Player นะฮะ จริงๆก็คือ Miracle นะฮะ อ่า เอ่อ จะพูดอะไรวะ อ๋อ สร้าง Siege Tank ออกมาแล้วนะฮะ กลางไว้ณจุดนี้นะครับ ตรงนี้ Starport เล่น Liberator นะฮะ ว้าว แล้วตรงนี้ เอ้า สีม่วงเขาทำอะไรเนี่ย ไอไซเมอร์ อื้อหือ เอางี้เลยฮะ ย้าย barrack บินเข้ามา scout นะฮะ อีกหลังหนึ่งบินกลับบ้านนะครับผม แต่ผมว่า barrack หลังนี้เนี่ยพังแน่นอนนะ แล้วตรงนี้ว่าครับ Liberator มาแล้วนะฮะ อ่า ไม่ส่งไปยิง barrack นะครับ ส่งออกมาเลยนะครับ น่าจะมา harassment แนวแร่นะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีม่วงก็กำลังสร้าง Starport อยู่นะ Factory ทำอะไรครับ Siege Tank กับ Cyclone นะ น่าสนใจนะครับ อือหือ Starport เสร็จปั๊บออกเป็นไวกิ้งนะฮะ ทำไมถึงเล่นเป็นไวกิ้งครับ อันนี้ผมมิทราบนะฮะ อ่า อ๋อ ฝั่ง ฝั่งสีแดงเขาเล่น Liberator น่าจะสร้างไวกิ้งขึ้นมาเพื่อเคาน์เตอร์นะฮะ อือหือ แล้วกลางตรงนี้ด้วยนะฮะ ต้องพับ Siege Tank เก็บนะครับ โดนยิงไปหนึ่งดอก สองดอกไม่พังนะ ต้องยิงสามทีนะ อันนี้อะไรเนี่ย Command Center นะครับ อีกหลังหนึ่งกำลังมานะ แล้วตรงนี้ Liberator อื้อหือ กลางอีกแล้ว ไม่ได้นะครับ โอ้ย สงครามประสาทนะ จังหวะนี้ แล้วยังไงครับ ไวกิ้งยิงสู้กับ Liberator ผมว่า Lib เนี่ยน่าจะสู้ สู้ยากนะฮะ เออ Lib ก็คือ Liberator นะ เรียกสั้นๆนะฮะ แต่ตรงนี้ไซโคลนมาปุ๊บแตกปั๊บเลยนะ โอ้โห เสียดายมากเลยนะ อือหือ แต่ตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีแดงอ่ะบุกขึ้นมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้เอา Liberator มาซื้อเวลาไว้สักแป๊บนะฮะ แล้วก็ส่ง Marine กับ Siege Tank ขึ้นมานะครับ ยิง supply แตกบึ้มไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ว่ายังไง ฝั่งสีม่วง สีม่วงเขามีอะไรกันบ้านเนี่ย Siege Tank หนึ่งคันตรงนี้ อือหือ ไวกิ้งลงพื้นเลยนะ ไวกิ้งลงพื้น แล้วมันทำ bonus damage ให้กับตัว Siege Tank ได้ดีมากนะ โอเค เอส ซี วี บึ้มไปแล้วนะ ตรงนี้ Marine เข้ามาอย่างดุเดือดนะ ตรงนี้ยังไงครับ barrack ฝั่งสีม่วงยังอยู่นะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีม่วงต้องดึงตัวเก็บแร่เข้ามาจิ้มนะฮะ อือหือ เรียบร้อยครับ Siege Tank ตุ้มไปแล้วนะ โอ้ มีไวกิ้งอยู่นะฮะ กันบ้านได้อยู่นะ อ่า โอเค อันนี้ skin อะไรวะ Special Ops เหมือนกันปะ <laughs> ถ้าดูผิดก็ต้องขออภัยนะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดงเขาทำอะไรอยู่ครับ อ่า ฝั่งสีม่วงก็กันบ้านไว้ได้นะ ฝั่งสีแดงตอนนี้ก็ฟาร์มนะครับผม อ่า ออกมา อ่อ บุกโจมตีด้วย Marine กับ Siege Tank อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วตรงนี้เป็น barrack นะครับ อย่างเยอะเลยนะครับ ฝั่งสีแดงเน้น bio แล้วนะครับ จังหวะนี้ อ่า ตรงนี้มี Orbital Command อ่า ขึ้นบินสักทีนะฮะ แล้วก็จะไป landing นะจุดนี้นะ อ่า ทำ base สองนะครับ ฝั่งสีม่วงก็เสร็จพอดีนะฮะ อ่า skin คลาสสิกมันจะไม่มีไอพ่นนะ ใช่ไหม ใช่นะ อืม โอเค มาลงนะจุดนี้นะครับ ขยาย base สองพร้อมกันเลยนะ จังหวะนี้ แต่เป็นฝั่งสีแดงได้ landing ก่อนนะ มาแล้วครับ มีการ transfer คนงานมาหรือเปล่า ไม่มี แต่ว่าฝั่งสีม่วงเล่น Liberator ด้วยนะฮะ <coughs> เอาไปยิงตัวเก็บแร่ โอ้โห ตายไปหลายตัวเลยนะฮะ จังหวะนี้ ต้องดึงคนงานหนีตายออกมาก่อนนะ ฝั่งสีแดงแล้วในขณะเดียวกันนะครับ มี Marine กับ Siege Tank เข้ามาถึงแล้วนะฮะ แล้วตรงนี้ Marine เอาตัวแตกไปแล้วนะฮะ อื้อหือ โดน Siege Tank ที่อยู่บนหน้าผายิงนะ โอ้โห ตรงนี้ว่าไงครับ barrack หลังนี้ยังอยู่นะ แข็งแกร่งจริงๆนะฮะ สุดยอดเลย แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงอ่ะลงจอดนะครับผม ต่อเป็น Reactor นะฮะ โอเค เน้นกองทัพ Marine นะฮะ ชัดเจนนะครับ ฝั่งสีแดงตอนนี้กด Marine เอามาแค่สองคนนะ แล้วก็มี Research Stim Pack อยู่นะฮะ เสียงอะไรวะเนี่ย โอเค แล้วตรงนี้ เอ้า Barrack มาลงจอดนะจุดนี้นะ อ่า ฝั่งสีแดงอ่ะมี Marine คอยยิงอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ สีม่วงส่ง Barrack บินออกมาก็โดนยิงไปอีกนะฮะ จังหวะนี้ อื้อหือ ตรงนี้ฝั่งสีม่วงอ่ะมีไวกิ้งเช่นกันนะครับผม โดนไปสองลูกนะฮะ เน้นๆ ตรงนี้ไวกิ้ง landing เรียบร้อยนะครับผม ส่วน Barrack ก็พลังชีวิตก็ลดลงเรื่อยๆนะฮะ แล้วมันก็จะระเบิดตู้มในที่สุดนะฮะ ถ้าไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับ แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วง อื้อหือ เอาไวกิ้งมาคุมเลยนะ อ้าว สีแดงมีไวกิ้งตามมาอีกนะครับ แล้วก็บึ้มไปนะสีม่วง โอ้โห ตรงนี้ไว้ครับ Barrack ก็ตู้มไปนะ อ่า เดาได้ไม่ยากนะครับ อื้อหือ ส่วนตรงนี้ Medivac อ่า ข้างในนี่เป็น Siege Tank กับไซโคลนนะฮะ อ่า ไซโคลนได้สร้างสักทีนะฮะ แล้วตรงนี้อัปเกรด เอ่อ Research ถ้าจำไม่ผิดคือเพิ่ม damage ให้กับ skill Lock On ป่ะ อ่า ของไซโคลนนะ อ่า ไซโคลนตอนนี้เขา เอ่อ reverse นะฮะ ก็คือกลับไปเป็น patch เก่าๆแล้วนะ น่าจะ ห้าจุดสิบเอ็ด มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เอ่อ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็คือต่อ Tech Lab นะฮะ แล้วก็ไม่มีอัปเกรดเพิ่ม speed นะ มีแต่เพิ่ม อ่า นี่แหละ damage ให้กับ add-on นะ อ่า Siege Tank ออกมาแล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วง โอ้ มา drop ที่แนวเร่นะฮะ สีแดง อือหือ อยากเดือดเลยนะ ฝั่งสีแดงตรงนี้มี Liberator เอาเอาไว้คุมอยู่นะ ไว้ไว้ทุยเอาไว้ป้องกันบ้านนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ว่าไงครับ ไซโคลนขึ้นยานหนีเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ อ่า Medivac ยังไม่พังนะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงเห็นนะครับ ดึง Marine เข้ามาจะดักยิงนะฮะ กด Stimpak ไล่เลยครับผม ไล่ยิงแล้วก็ตูมนะฮะ ตายยกลำเรียบร้อยนะครับ อือ อ่า ส่วนตรงนี้นะฮะ หน้าบ้านฝั่งสีม่วงนะครับ อ่า landing ไม่ได้นะ ก็เลยต้องย้ายมาตรงนี้แทนนะครับผม โอ้โห เลือดเหลืองแล้วนะ มีควันขึ้นด้วยนะ อ่า ตรงนี้ไว้ครับ อัปเกรดเป็น Planetary Fortress นะฮะ โอ้โห อัปเกรดเป็นป้อมปืนเลยนะครับ จังหวะนี้ เอาเลยนะฮะ อ่า ปกติป้อมปืนเนี่ยจะมาสักประมาณเบสสี่นะฮะ อืม แต่ว่าจังหวะนี้สถานการณ์นี้ก็จำเป็นแล้วนะฮะ ที่จะต้องสร้างเป็นป้อมนะฮะ อ่า ตรงนี้ไว้ครับ ไวกิ้ง อ่า โดนสอยร่วง อ้าว ฝั่งสีแดงไปแล้วนะ สีม่วงเหลืออยู่ลำหนึ่งนะครับ บินกลับบ้านเรียบร้อย อ่า ตรงนี้ป้อมปืน Planetary Fortress นะฮะ กำลังมานะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือป้อมปราการดวงดาวนะ อ่า แล้วตรงนี้ครับ Liberator โอ้โห แล้วคุณมากางไว้ตรงนี้ มันยิงไม่โดนนะเนี่ยจริงๆ <laughs> อ่า ตรงนี้ เอ้า ยังไงครับ โอ้ Siege Tank นะฮะ มายิงนะครับ อืม แต่ว่าตัวฐานใหญ่มันยิงไม่ได้นะ ระยะยิงไม่ถึงนะครับ อื้อหือ ยิงอัดเข้าไปสักพักก็น่าจะบึ้มนะ ส่วนฝั่งสีม่วงว่ายังไงครับ ในบ้านนี้มีไซโคลนอยู่สองคันกับ Siege Tank อีกหนึ่งนะ ตรงนี้ Starport กำลังประกอบตัวไวกิ้งอยู่นะ เออ แปลกๆนะเนี่ย อ่ะ missile turret อยู่ตรงนี้นะครับ Engineering Bay โอเค ตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง Liberator เข้ามานะครับ อื้อหือ ไซโคลน อื้อหือ เข้าระยะยิงพอดี โอ้โห แล้วยังไงครับ เอาบึ้มไปนะ เรียบร้อยครับ ไซโคลนแตกหนึ่งแตกสองนะครับ ไอไซเมอร์กด จี จี แล้วนะฮะ โอ้โห ยอมแพ้นะ ฝั่งสีม่วงนะครับ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเพลเยอร์ฝั่งสีแดงนะฮะ หรือว่าจริงๆแล้วเขาใช้ชื่อว่า Miracle นั่นเองนะฮะ ในตาแรกนะครับ โอเค ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะฮะ มาต่อกันในตาที่สองนะ คราวนี้อยู่ใน map Whispers of Gold นะฮะ คุณเพลเยอร์นะฮะ หรือว่า Miracle นั่นเองนะครับ spawn อยู่ที่ฝั่งขวานะฮะ ส่วนไอไซเมอร์อยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ อ่า เล่นเป็นเผ่าเดิมสีเดิมนะฮะ อ่า ก็มาดูกันนะครับว่าตานี้จะเป็นเช่นไรนะฮะ รู้แต่ว่าถ้าหากว่าฝั่งสีแดงชนะอีกนะก็คือจบเกมนะครับ ไม่ต้องเล่นต่อนะ ฝั่งสีม่วงก็จะพ่ายแพ้ไปนะฮะ แต่ถ้าฝั่งสีม่วงคุณไอไซเมอร์เนี่ยได้แต้มขึ้นมาก็จะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ต้องไปตัดสินกันอีกเกมหนึ่งนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่า map นี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันเป็นโทนสีเหลืองๆทองๆนะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ไม่ค่อยชอบนะ มันดูแบบมันดูร้อนนะ มันเหมือนแบบแบบทะเลทรายนะเนี่ยๆนะฮะ ประมาณนี้ อ่า จริงๆมันไม่เหมือนหรอก ผมว่ามันใช่เลยแหละ แบบไม่ใช่ ไม่ใช่ทะเลทรายเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ถิ่นทุรกันดารนะ wasteland นะ ประมาณนี้นะ อ่า หรือไม่ก็เป็นพวก เอ่อ บรรยากาศแบบซาวันนานะ ทุ่งหญ้าซาวันนา มันก็จะแห้งๆร้อนๆหน่อย แต่ไม่ได้ร้อนถึงขนาดที่แบบเป็นทะเลทรายนะ เออ มีการสอดแทรกความรู้ด้วยนิดหน่อยนะ แล้วฝั่งสีแดง โอ้โห ลง double gas อย่างไวเลยนะ barrack ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ฝั่งสีม่วงส่ง เอส ซี วี เข้ามา scout นะ สีม่วงก็ลง สองแก๊สด้วยเช่นกันนะครับ อ่า ลงแก๊สเสร็จปั๊บก็อย่าลืมเอาคนงานเข้าไปเก็บแก๊สนะฮะ อืม <laughs> อันนี้หลายๆท่านนี่ก็ไข่ปิงอะไรครับเนี่ย <laughs> หลายๆท่านนี่ก็ลืมนะ แบบว่าสร้างบ่อแก๊สเสร็จปั๊บลืมดึงคนงานไปเก็บนะฮะ อ่า ไม่เป็นไรนะฮะ คนเรามันผิดพลาดกันได้นะฮะ อืม <laughs> โอเค อ่ะ ฝั่งสีม่วงนะครับ ลง Factory แล้วนะฮะ ที่แปลว่าโรงงานนั่นเองนะฮะ เออ ผมชอบ skin นี้นะ มันดูไฮเทคดีอะ อืม แต่ก็เสียดายนะ เขาคงไม่ขาย skin เพิ่มแล้วล่ะครับ StarCraft สอง เพราะว่าตอนนี้เขาเอา เอาเงินและเอาเวลาไปพัฒนาอย่างอื่นอยู่นะฮะ อืม อย่างหลักๆเลยก็คือจักรวาล Warcraft นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดง โอ้โห ลง supply ไว้ตรงนี้ด้วยนะ อ่า ตรงนี้ barrack เปิดเป็น Reaper นะ ฝั่งสีแดง ส่วนฝั่งสีม่วงเล่นเป็น เอ่อ Marine นะฮะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ แล้วตรงนี้ใครกด ping อะไรครับเนี่ย มี มีผู้สังเกตการณ์อยู่นะฮะในเกมนี้ อ่า แล้วใครอยากรู้จริงๆเลยนะ ใครกด ping <laughs> อ่ะ ฝั่งสีม่วงนะครับ Factory เสร็จปั๊บ ต่อเป็น Tech Lab นะฮะ อืม น่าสนใจนะครับผม Tech Lab อย่างนี้ ถ้าไม่ไซโคลนก็คือ Siege Tank นะฮะ อ่า แต่ว่าตาที่แล้วเนี่ยคุณไอเซเมอร์นี่ก็ ดูเดือดอยู่นะฮะ ดูเดือดนี่หมายถึงว่าเดือดร้อนนะฮะ กันบ้าน กันบ้าน อืม เรียกว่ากันได้ก็ ก็ ก็ ก็ว่าได้นะ กันไม่อยู่ก็ ก็ว่าได้เช่นกันนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะฮะ สุดยอดเลยนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีม่วงมาทำ อ่า proxy starport นะฮะ อย่างไกลเลยนะครับ อ่า ขอบคุณท่านผู้สังเกตการณ์นะ ที่ปิงบอกนะ อันนี้ไม่ใช่รายการสดนะครับ อันนี้เป็น replay นะฮะ อ่า ณ จุดนี้มาแล้วนะครับ Starport นะฮะ ต่อเป็น Tech Lab นะครับ โอ้ น่าจะเล่น เอ่อ Banshee นะ ดูทรงแล้วนะครับ อ่า กะจะปิดเกมอย่างรวดเร็วนะ ซึ่งจะได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ ก็มาดูกันต่อไปนะครับ ตรงนี้ Command Center ฝั่งสีแดงกำลังมานะ สีม่วงยังไม่ขยายฐานเลยนะ อ่า ที่แน่ๆนะครับ ผมมี Marine กับ Siege Tank กันบ้านอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดงเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ มาด้วย Hellion กับ Reaper นะฮะ แล้ว Reaper ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดง อ่า เข้ามา scout ดูนะ ว่าเจออะไรไหม ไม่เจอนะ ปลอดภัยนะครับ เหมาะสำหรับการบุกโจมตีนะฮะ ซึ่งตอนนี้ โอ้ Cloak Banshee จริงๆด้วยนะ ฝั่งสีม่วงนะครับ คุณไอไซเมอร์นะ ส่วนคุณมิราเคิลตอนนี้ว่าไง กดไซโคลนมาหนึ่งคันนะ จังหวะนี้ Barracks อ่า เป็น Marine โอเค แล้วตรงนี้กองทัพตรงนี้ว่าไง ยังไม่บุกนะ รอคำสั่งอยู่นะ unit สองสามตัวนี้นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ skin Reaper skin นี้ อ๋อ แขนมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ โอเค <laughs> อ่ะ ฝั่งสีแดงนะครับ Medivac มาแล้วนะฮะ ข้าง ข้างในทุย <laughs> ข้างในก็จะมีไซโคลนกับ Marine สองคนนะ เอาไว้เล่นเกมแบบดุเดือดดุดันนะฮะ อ่า harassment ในช่วงต้นเกมได้ดีอยู่นะ ว่าแต่ Banshee ออกมาหรือยัง อ้อ มาแล้วนะ ลำแรกนะฮะ อ่า แต่ว่า Banshee skin นี้นี่จะมองไม่เห็นใบพัดนะ <laughs> อ่ะ ฝั่งสีแดงมา drop แล้วนะฮะ จังหวะนี้ สีม่วงดึงตัวเก็บแร่หนีตายก่อนนะครับ แล้วฝั่งสีม่วงนี่ก็ส่ง Marine กับ Siege Tank เข้ามายิงนะ อื้อหือ skill กัน โอ้โห micro Medivac ดีมากนะ ตรงนี้เข้ามาแล้วยังไงครับ อื้อ โดนยิงไปนิดหน่อย แล้วตรงนี้ drop Cyclone ลงมาอีกนะฮะ Marine ยืนหยัดไม่ไหวนะครับ ไปแล้วนะ โอ้โห แล้วคุณวางป้อมในแนวแร่ เป็นภาพที่นานๆทีจะได้เห็นนะ ตรงนี้เก็บแร่ยากนะครับ ฝั่งสี สีม่วงนะ อื้อหือ แล้วตรงนี้ Medivac อ่ะ รอ ทุย รอตายอยู่นะ ขออภัยนะฮะ ลิ้นพันกันจังหวะเมื่อกี้ อ่า เลือดเหลือ สามสิบเจ็ด นะฮะ และในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งสีแดงก็เล่น Starport อ่า เล่น Raven นะฮะ Research Interference Matrix นะครับ แต่ว่าสีม่วงเขาเข้ามาแล้วนะฮะ ด้วย เอ่อ ตัวยาน Banshee นะฮะ ฝั่งสีแดงมองไม่เห็นนะครับ อ่า เห็นเป็นภาพ เอ่อ หัก เขาเรียกว่าไงนะ การหักเหของแสงนะฮะ เป็นคลื่นมาอย่างงี้นะฮะ ไม่มี Detector นะ ฝั่งสีแดง โอ้โห จะเล่นไงครับ แล้วตรงนี้ Command Center Energy ไม่พอนะ โอ้ย Orbital Command นะ พูดผิดนะครับ โอ้โห สแกนดูไม่ได้นะฮะ Energy ไม่พออย่างนี้เรียบร้อยครับ อาจต้องรอให้ Raven ออกมานะครับ โอเค ตอนนี้มาแล้วครับ Banshee อ่า Energy หมดนะฮะ ตรงนี้ยังไม่หมดแต่ว่า Raven ออกมานะฮะ Raven เป็น unit ตรวจจับล่องหนนะฮะ ของเผ่า Terran นะครับ ก็มองเห็นอยู่นะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ อื้อหือ ไปยิง เอส ซี วี เน้นๆนะฮะ แตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ barrack ตรงนี้กับ Command Center สร้างไม่เสร็จนะฮะ โอ้โห อย่างเดือดนะ แล้วก็บินอ้อมไปอ้อมมานะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีม่วงอ่ะ Energy หมดนะครับ Energy ไม่น่าจะหมด น่าจะกดปิดไปนะฮะ จังหวะนี้หรือเปล่า เออ ช่างมันนะฮะ เอาเป็นว่าล่องหนไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ อื้อหือ เรียบร้อย ตรงนี้ครับ ยิง จะเอา Siege Tank ให้ได้นะฮะ ได้ไหมครับ ไม่ทัน ทุย ไม่ทันนะฮะ บึ้มไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ อื้อหือ แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงส่ง Marine เข้ามานะครับ อื้อหือ ให้ Siege Tank มันยิงเล่นนะฮะ จังหวะนี้ Siege Tank โอ้ ยิงไกลถึงนี่เลยนะ ฝั่งสีแดง ตรงนี้สีม่วงอ่ะกลางเลยนะครับ Siege Tank ใช้ Siege Mode นะฮะ โหมด โหมดปิดล้อมนะฮะ จริงๆโหมด <coughs> ก็ชื่อโหมดปิดล้อมแหละ <laughs> Siege Mode นะ แต่ผมชอบเรียกว่าตั้งป้อมนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงเขาจะแก้เกมยังไงครับ Raven โยน Matrix ได้ไหม โยนได้อยู่นะฮะ แต่ยังไม่โยนนะครับ หาจังหวะเหมาะๆก่อนนะครับ ตอนนี้มี Banshee เข้ามานะครับ อื้อหือ สแกนดูเรียบร้อยครับ Banshee กดล่องหนทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อ่า เขาก็จะ อ่า ฝั่งสีแดงก็จะเห็นอยู่ดีนะฮะ จังหวะนี้ ตรงนี้ว่ายังไงครับ อื้อหือ ยิงถล่มอัดเข้าไปที่ Orbital Command อย่างนี้เลยนะ ฝั่งสีม่วง ส่วนฝั่งสีแดงก็เข้าไปเคลียร์ไม่ได้นะ อ่า Marine Marine เข้าไปนี่โดน Siege Tank ยิงพังแน่นอนฮะ เอ้ย ตายแน่นอนครับ แล้วตรงนี้ Siege Tank ก็ยิง อ่า base สองอย่างเมามันฮะ Raven ตอนนี้โยน Matrix ไม่ได้นะ Energy ไม่พอนะ อ่า ตรงนี้ไว้ครับ Banshee เข้าไป อ่ะ โดนไวกิ้งยิงนะฮะ ตรงนี้มี <coughs> ขออภัยนะ มี Marine เข้ามาเสริมทัพนะ โอ้โห เรียกว่าออกจากบ้านแทบไม่ได้เลยนะ ฝั่งสีแดง ตรงนี้ไวกิ้งเข้ามาโดนยิงนะ อืม ตรงนี้ Siege Tank ยิงเข้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าฝั่งสีแดงเขาก็ซ่อมเรื่อยๆนะฮะ อ่า มันไม่แตกง่ายๆนะ Command Center อ่า Orbital Command หลังนี้นะ ตรงนี้ Banshee อ้อมมายิงอีกครั้งหนึ่งนะ กดล่องหนเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ยังไงครับ ขึ้นมาตรงนี้ เอามองเห็นอยู่นะ อ๋อ ลำนี้มัน มันไม่ได้ล่องหนนะ อ่า ตรงนี้เอาไซโคนบึ้มไปแล้วนะครับ โอ้โห เศษซากกระจุยกระจายอย่างรุนแรงนะ นี้ฝั่งสีแดงไงครับ ส่ง เอส ซี วี เข้าไปตายเล่นนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ อยากเดือดครับ ผมว่าฝั่งสีแดงมีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าจะต้อง จี จี นะ อันนั้นไง จี จี แล้วครับ เรียบร้อย โอ้โห เจอไปขนาดนี้นะ โดนกดดันหน้าบ้านขนาดนี้ออกจากบ้านไม่ได้เลยนะ ฝั่งสีแดงสุดท้ายก็ได้กดยอมแพ้ไปนะ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณไอไซเมอร์ฝั่งสีม่วงนะฮะ คะแนนเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วนะครับ ก็ต้องไปตัดสินกันที่เกมต่อไปนะฮะ อ่ะศึกตัดสินนะฮะ ตาที่สามนะครับ อยู่ใน map Alcyone แอล อี นะ คุณ Miracle นะฮะ หรือที่ในเกมตอนนี้ใช้ชื่อว่า Player นะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ส่วน Alzheimer spawn อยู่ฝั่งขวาบนนะฮะ อ่า ตานี้ก็ อย่างที่บอกนะศึกตัดสินนะ ใครชนะก็คือชนะไปเลยนะ อ่า ใครได้ใครได้แต้มในรอบนี้ก็คือชนะเลยนะ อ่า นะครับผม มันก็จะเดือดเดือดหน่อยนะ ดูทรงแล้วนะครับ อ่า แต่ว่าก่อนที่จะมา cast นี่ผมไม่ได้แอบดูก่อนนะ นี่ผมสาบานได้เลยนะฮะ อ่า เราก็จะมาดูไปด้วยกันนะฮะ มาตื่นเต้นไปด้วยกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีแดงลงแก๊สแล้วนะฮะ สีม่วงยังไม่ลงนะครับ รอ barrack เสร็จ โอ้ ลงแล้วนะฮะ ขออภัย มองไม่เห็นนะจังหวะเมื่อกี้ เอ้ย เขาเพิ่งกดลง เออ เขาเพิ่งกดสร้างนะ อ่ะ โอเค ตอนแรกก็คงจะยังไม่มีอะไรนะ น่าจะเล่น Reaper กันนะครับ ถ้าไม่ Reaper ก็จะเป็น Marine นะ ในช่วงต้นเกม ช่วง เอ่อ ช่วงแรกๆของเกมเลยนะ ใช้คำนี้แล้วกันนะ อ่า ผู้เล่นทั้งสองท่านนี้ก็เป็นคนไทยด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ลีกไหนนะ คือหน้า หน้าโหลด replay ปกติมันจะมีอ่ากรอบรูป portrait ใช่ไหม ที่แสดงถึงลีกถึง rank อ่ะเออแต่ว่าอันนี้มันมันไม่แสดงให้ดูนะ ไม่รู้ว่าเป็น bug หรืออะไรหรือเปล่านะ แล้วผมก็ไม่ได้ถามเขาด้วยนะว่าอยู่ rank ไหนกัน อยู่ลีกไหนกัน แต่ดูจากสไตล์การเล่นน่าจะประมาณ Diamond นะ อืม ต่ำๆก็คือ Diamond นะ อ่า เล่นดีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีม่วงนะเปิดเป็น Reaper นะครับ ซึ่งสีแดงก็เช่นกันนะฮะ อ่า ตรงนี้อ่าวาง supply หนึ่งหลังนะฮะ ฝั่งสีม่วงก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าสีม่วงตอนนี้ต่อเป็น Factory แล้วนะครับผม สีแดงก็เช่นกันนะฮะ อ่า ฝั่งสีแดงคุณ Miracle นะฮะ Miracle ที่แปลว่าปาฏิหาริย์นั่นแหละนะฮะ อ่า ว่าตาม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ replay ที่ผมโหลดมาเนี่ยเขาจะเขียนไว้อยู่ว่ามีเอ่อผู้เล่นชื่ออะไรนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เอ่อมันมันอาจจะไม่ตรงกับชื่อที่ตัวเกมมันแสดงให้ดูให้แสดงให้เห็นนะอ่านั่นแหละฮะ อ่า แล้วตอนนี้ว่าไงครับ อ่า double gas นะ ตามสูตรนะครับ ตรงนี้ Factory เสร็จปั๊บ มี Reaper โดดขึ้นมาของฝั่งสีม่วง โอเค รอตัวไปนะ หลังจากที่ออกไปป่วนเมื่อกี้นะ อ่า ฝั่งสีแดง Reaper ก็ยังอยู่นะ อันนี้ตัวใหม่ปะคนละตัวปะ <laughs> ตรงนี้เอายังไงครับเนี่ย โอ้สีแดง อื้อหืออ่ะโดดหนีลงได้นะ ฝั่งสีม่วงโดดตามเลยครับ อื้อหือขึ้นมาบนที่สูงจริงๆขึ้นที่สูงนี่จะได้เปรียบนะ อ่า ไม่น่าดึงหนีนะจังหวะเมื่อกี้ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสี เอ้า ฝั่งสี ฝั่งสีแดงคุณลง ลง base ผิดนะฮะ มันขยับมานิดนึงนะฮะ นี่ นะครับ ลง อ่า ผิดตำแหน่งนะฮะ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะ ฝั่ง Terran นี่สามารถย้ายสิ่งก่อสร้างได้อยู่แล้วนะ ย้ายพวก production ได้อยู่แล้วนะ อ่า ซึ่งในภาคสองนี่มันจะย้ายอะไรบ้างอ่ะ อ่า Command Center Barrack Factory แล้วก็ Starport นะ แต่ว่า Engineering Bay นี่ย้ายไม่ได้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อืม แล้วตรงนี้ โอ้โห ฝั่งสีแดง อ่า ป่วนอย่างป่วนเลยนะ ตอนนี้ส่ง Reaper เข้ามาหนึ่งคน อ่ะ แตกไปแล้วหนึ่งนะ ตรงนี้ Siege Tank ออกมา ยิงอัดเข้าไปเรียบร้อยครับ แตกไปอีกหนึ่งนะ สรุปก็คือตายสองนั่นเองนะครับ อืม น่าจะตายแบบพลิกคว่ำด้วยนะฮะเนี่ย จังหวะนี้ อ่ะ ว่ายังไงครับ ฝั่งสีม่วงตอนนี้ฟาร์มอยู่นะฮะ มีการสร้าง Armory โอ้โห ชัดเจนนะฮะ เล่น Mech นะฮะ อ่า Engineering Bay ก็สร้างขึ้นมาด้วยนะ อืม สร้างเพื่ออัปเกรดไว้ให้กับทหารราบหรือไม่ก็อัปเกรด อ่า ให้กับพวกสิ่งก่อสร้างนะ ประมาณนี้ แล้วก็ปลดล็อก เอ่อ missile turret ด้วยนะ อืม missile พูดถึง missile turret อันนี้ไง unit ภาคอากาศนะฮะ มาแล้วนะครับ ของฝั่งสีแดงนะ unit ไวกิ้งนะ อ่า ตรงนี้ Command Center อ่า อัปเกรดเป็น Orbital Command นะ ตามสูตรนะครับ เข้าใจได้ว่าแต่ใครสแกนอะไรครับเนี่ย อ๋อ ฝั่งสีม่วงนะ สแกนดูใน base หนึ่งเลยนะครับ เจอ Siege Tank อยู่หนึ่งคันนะ จังหวะนี้ แล้วก็จะแก้ยังไง ฝั่งสีม่วงเล่นทอ ว้าว อือหือ ที่ตื่นเต้นเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้เห็น unit ตัวนี้นานมากนะฮะ ซอนะฮะ อ่า ทอ โอ้ เป็น skin อุโมจันด้วยนะ เป็น skin คลาสสิก ไม่ใช่คลาสสิก เขาเรียกว่าไง skin ที่ไฮเทคนะฮะ อ่า เอา Medivac รับขึ้นเลยนะฮะ อืม ซึ่ง Medivac หนึ่งลำเนี่ยมันยกทอเอาได้แค่ตัวเดียวนะ ก็คือเต็มนะ ก็เหมือนกับ อ่า ตัวอะไรนะ อ่า Colossus ใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะ Warp Prism สามารถรับได้แค่ทีละตัวนะ โอเค ตอนนี้ เอส ซี วี บึ้มไปแล้วนะ ของฝั่งสีม่วงนะ อ่า สีแดงวิ่งออกมา scout จ้าเอพอดีนะครับ แล้วสีม่วงจะมา drop ทอแนวหลังนะฮะ ตรงนี้แหละครับ เข้ามาจ้าเอกับไวกิ้งนะ ฝั่งสีม่วงไอไซเมอร์คุณเห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นอยู่นะฮะ โอเค โดนยิงเข้าไปนะครับ เปิดไอพ่นเลยนะครับ เร่งไอพ่นนะ จังหวะนี้ต้อง drop เลยครับ อื้อหือ ลงมายิงไวกิ้ง อื้อหือ ยังไม่พังนะ แต่ว่ายิง โอ้โห จังหวะนี้ เอาทองมายิงอัดใส่ Siege Tank อื้อหือ แป๊บเดียวแตก แต่ว่ามันจะสู้ไม่ไหวนะ สู้จำนวนไม่ไหวนะครับ สู้แบบแบบทุย Medivac บึ้มไปแล้วนะ โอ้ย ลิ้นพันกัน อื้อหือ ตรงนี้ทออาตูมไปนะฮะ ไม่รอดนะครับ ฝั่งสีแดงอุตส่าห์ เอ้ย ทุย ฝั่งสีม่วงอุตส่าห์ drop มิวลงมาช่วยซ่อมด้วยนะฮะ ก็ไม่ไหวอยู่ดีนะ แตกไปพร้อมกันเลยนะ จังหวะเมื่อกี้ โอ้โห ต้องสร้างใหม่นะ อ่ะ ฝั่งสีม่วงกำลังจะลง base สองนะครับ อ่า ในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่ลงก่อนนะฮะ อ่า เมื่อกี้ฝั่งสีแดงสร้าง อ่า base ผิดที่นะฮะ อ่า แต่ว่าตอนนี้ขยับแล้วนะครับ ให้มันตรงแล้วนะฮะ จังหวะนี้ supply ลงมาอีกสองหลังนะฮะ อืม ตรงนี้ Siege Tank พับเก็บเข้าสู่โหมดเคลื่อนที่จะไปไหนก็มิทราบนะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดง อ่า ต่อ reactor นะครับ ตรงนี้ Tech Lab กำลัง research Stim Pack ให้กับ Marine กับ Marauder อยู่นะ แต่ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าครับ Marauder อาจจะไม่เล่นก็ได้นะ <laughs> อ่า พึ่งกองทัพ Marine นะ แต่ว่าถ้ามี Marauder เนี่ยก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่เป็นตัวที่เอาไว้แทงกับตัว Siege Tank ได้นะ ใน Siege Mode นะฮะ ดีมากเลยครับ เพราะว่า Marauder เนี่ยมันเป็น unit ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นกำแพงมนุษย์อยู่แล้วนะ เป็นโล่มนุษย์อยู่แล้วนะ ประมาณนี้ครับ เป็นตัวที่เอาไว้แทงนะ ตรงนี้อ่ะ ฝั่งสีม่วงจะไป drop Thor อีกเหรอครับผม โอ้โห ไม่ไหวนะ <laughs> จังหวะนี้ อ่ะ ต้อง drop ลงมาตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ Medivac เนี่ยใกล้จะพังนะ อันตรายนะครับ ตรงนี้ไว้ครับ เข้ามาตรงนี้ Marine ไหลเข้ามายิงอย่างนี้เลยนะฮะ อือหือ อ่า ขออนุญาตซูมออกนะครับ จะได้เห็นภาพกว้างๆนะ ไวกิ้งพยายามที่จะเอา Medivac ลงให้ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ผมพูดปุ๊บแตกปั๊บเลยนะ อือหือ ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้ก็ดันขึ้นมาแล้วนะ ฝั่งสีม่วงว่ายังไงครับ มี Marine กับ Thor นะฮะ ตอนนี้สร้างอะไรมาเนี่ย Marine ลง Tech Lab อีกสอง ต่อ Tech Lab กับ เอ่อ Barrack อ๋อ แล้วเขา research อะไรยัง ยังไม่ research อะไรเลยนะฮะ ฝั่งสีม่วง แต่ว่าเขามี Tech Lab แล้วหนึ่ง หนึ่งที่นะฮะ จังหวะนี้แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Siege Tank อาจสลับกันยิงนะ อื้อหือ ระยะยิงไม่ถึงนะครับ โอเค ถอยหนีกลับมาได้นะ Marine น่าจะมีโล่นะ เวลาเล่นสู้กับ Siege Tank ขนาดนี้นะ ตรงนี้ยังไงครับ อือหือ ไวกิ้งบึ้มนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีม่วงเดินเข้าหา Siege Tank งี้เลยนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีแดงเขามี Siege Tank อยู่สองคันนะครับ กองทัพคุณจะเสียหายมากๆเลยนะฮะ โอ้โห ฝั่งสีม่วงบอกว่าขอได้สักคันหนึ่งก็ยังดีนะฮะ เออ อ่ะ ตรงนี้ก็ถอยกลับมานะ สีแดงสแกนดูเลยนะครับ ใน base ทุยใน base สองว่าเจออะไรบ้าง โอ้ย ลิ้นพันกันนะ ขออภัยนะ มันเป็นอาการที่แก้ไม่หายนะฮะ อาการลิ้นพันกันเนี่ย ใครมีวิธีก็แนะนำเข้ามาได้นะ อ่า ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดงเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะ คราวนี้มี Liberator มาคุมโซนด้วยนะ เป็น unit zone control นะ ซึ่งตอนนี้ฝั่ง ฝั่งสีม่วงให้ทอสลับไปใช้ปืนใหญ่บนหลังยิงนะ อื้อหือ damage ก็จะเข้าเยอะมากนะ อ่า สลับไปใช้ปืนใหญ่ อ่า อีกมุมนึงก็จะเป็นจรวดนะฮะ อ่า ตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย สแกนดูเลยนะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงดันเข้ามาแล้วครับผม โอ้โห โอกาสกำลังงามนะ อ่า แนวหลังนี่ก็จะมี Siege Tank คอย support อยู่นะ จังหวะนี้ อื้อหือ สีม่วงทำอะไรเนี่ย คุณไปยิงก้อนอิฐก้อนหินทำไมเนี่ย มิทราบแต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วทอคุณ อุ้ย จังหวะเมื่อกี้ถ้าหากว่าทอหันไปยิงไวกิ้งนี่คือเรียบร้อยเลยฮะ แล้วตรงนี้ Command Center เอ่อ Orbital Command รอดไหมไม่รอดนะครับ บึ้มไปแล้วนะครับ ตู้มนะครับ อื้อหือ ไม่มีเศษซากด้วยนะ โอ้โห ตรงนี้ฝั่งสีม่วงย่ำแย่นะครับ โดนกดดันอยู่หน้าบ้านเลยนะ อ่า Stimpak ฝั่งสีม่วงกำลังจะเสร็จนะครับ ฝั่งสีแดงมี Stimpak แล้วนะ โอเค ตรงนี้ทอ ทอลงไปนี่ก็โดนยิงนะ อันตรายนะ อืม แต่ว่าฝั่งสีแดงเขามองเห็นอยู่ประมาณนี้ โอเค
Mineral field depleted.
ถึงว่าทำไมทอมถึงรอดนะ ตรงนี้ Marine เข้าไป อืม แตกสองเรียบร้อยครับผม โอ้โห ตรงนี้ Command Center บินมาอีกนะฮะ ให้มันโดนยิงพังเหรอครับ โอ้โห ยังไงครับ ระเบิดตุ้ม เอายังนะ โอเค ผมว่าระเบิดแล้ว อ่า นี่ไง บึ้มไปแล้วนะ อื้อหือ ส่วนฝั่งสีม่วง โอ้โห ซากศพกองกันอยู่หน้าบ้านนะ อย่างเยอะเลยนะฮะ ยังดีนะที่ StarCraft สอง มีระบบเคลียร์ อ่า โมเดลศพนะฮะ ถ้าไม่งั้นนี่ผมว่าเกมนี่ น่าจะกระตุกเยอะอยู่นะฮะ อ่า และในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งสีแดงก็มี marine ไหลมาเป็นสายเลยนะ มาพร้อมกับ siege tank นะครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดงเปิด อ่า จะพูดอะไรแบบบุกเข้ามาแล้วนะ จี จี ครับ สีม่วงคุณไม่มีอะไรกันบ้านนะฮะ เรียบร้อยครับ กองทัพหายไปหมดแล้วนะ ใช่ไหมเอ่ย โอ้ อยู่ตรงนี้อยู่นะ อ่า มา drop ข้างหลังนะ แต่ว่าดูจากจำนวนแล้วมันน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ มีทออยู่หนึ่งตัวกับ siege tank อีกหนึ่งคันนะฮะ marine อีกกระจุกหนึ่งน้อยๆนะฮะ หกคนนะครับ อยู่ไหนอะ ตรงนี้ อื้อหือ เรียบร้อย โอ้โห นี่แต่ก็ไม่แน่นะ โอ้ เกมพลิกนะฮะ ฝั่งสีม่วงกันบ้านได้อยู่นะครับ อื้อหือ ผมนึกว่าเขาจะมี อ่า กองทัพ น้อยกว่านี้นะ ที่ผมบอกว่า จี จี นะฮะ ผมไม่เห็นนะ ขออภัยนะครับ สรุปฝั่งสีม่วงตอนนี้ก็ กันบ้านไม่ได้นะ สีแดงก็ต้องถอยกลับไปก่อนนะฮะ แล้วก็บุกเข้ามาใหม่นะครับ จังหวะนี้ โอ้โห เป็น marine กับ siege tank อีกแล้วนะครับ เป็น marine ที่ โล่ยังไม่มาเลยนะ เพิ่งจะกดมานะครับผม อ่า อัปเกรด โอ้ ตอนนี้ฝั่งสีแดงขึ้นบวกหนึ่ง damage ไปแล้วนะ บวกหนึ่งเกราะกำลังตามมานะครับ อ่า บวกสอง damage ก็กำลังมาด้วยนะ แล้วตรงนี้จะลง base สองไม่ไหวนะครับ ฝั่งสีม่วงสุดท้ายก็ต้อง จี จี ไปอยู่ดีนะฮะ โอ้โห เป็นเกมการแข่งขันที่ดุเดือดนะฮะ ของ player ชาวไทยของเรานะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ player ฝั่งสีแดงนะฮะ หรือที่จริงๆแล้วเขาชื่อ Miracle นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม สุดยอดเลยนะฮะ <coughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ